ครับผม สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการ AdejGsm News พบกันแบบนี้เป็นประจำนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ วันนี้เราเจอกันวันศุกร์ที่ 17 นะครับ มิถุนายน พุทธศักราช 2565 สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชาวช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือทุกท่านนะครับ สบายดีกันทุกคน เมื่อวานมีใครเป็นเศรษฐีบ้างหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะครับ ก็ใครเป็นเศรษฐีก็ขอให้โชคดีนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ ใครที่ยังไม่โดนก็รอบหน้านะครับ เที่ยวหน้าก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับฟังรับชมรายการกันนะครับ สวัสดีครับบาสนะครับ สวัสดีครับผม ก็วันนี้นะครับ โจหัวไปด้วยคอคอมนะครับ มีการอัปเดต แล้วก็ที่ร้อนแรงที่สุดก็น่าจะเป็น EFT นะครับ EFT ที่นะครับ ออกมาในรูปแบบของการบายพาสเครื่องที่ติด passcode นะครับ หรือว่า ขึ้นไม่ให้ใช้ iPhone ใน CPU A9 A10 แล้วก็ A11 นะครับ โดยที่บายพาสได้ทำบน Windows ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือฟรีด้วยนะครับนะครับ ก็เลยร้อนแรงเป็นประเด็นขึ้นมานะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสัปดาห์นี้ GM Forum นะครับ ในวงการโทรศัพท์มือถือทางด้านซอฟต์แวร์นะครับ มีอะไรอัปเดตกันมาบ้างนะครับสำหรับพวกเรานะครับ ชาวช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือนะครับ ไปกันเลยครับผม จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ จากสัปดาห์ที่แล้วที่มีการอัปเดตมาในส่วนของ Furious Go นะครับ แล้วก็ TFM Pro นะครับ ก็อัปเดตมาในส่วนของตัว Qualcomm CPU นะครับ เบาๆนะครับ CPS 2131 2127 2135 นะครับ ก็แต่ก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็น รุ่นพวกนี้นะครับCPU Qualcomm เนี่ยเราจะต้องถึงขั้นแกะเครื่อง แล้วก็เจาะ CPU นะครับแล้วก็จ้ำสายนะครับในรูปแบบของ UFS chip แต่ปัจจุบันนะครับ loader มันหลุดออกมาแล้วนะครับค่ายแรกที่มาก็แน่นอนนะครับ World First นะ World First TFM นะครับตามมาติดๆนะครับกับค่ายอีกค่ายหนึ่งนะครับที่ไม่เคยหนีหายไปไหนก็ EMT นะครับ EMT เนี่ยหลายท่านก็อาจจะไม่คุ้นชินกับชื่อของโปรแกรมเขาแต่ว่าก็มีมานานแล้วถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอัปเดตพัฒนามาจาก BST Dongle นะครับ BST Dongle แต่ก่อนก็ถือว่าดังเลยทีเดียวนะครับในยุค ซัมซุงนะครับดังเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ เงียบหายไปนะครับแล้วก็แตกตัวออกมาเป็น2ฝั่งฝั่งหนึ่งก็มาทำ EMT เนี่ยแหละครับนะครับอัปเดตเป็น EMT ออกมานะก็เช่นเดียวกันอัปเดตในส่วนของ Oppo นะครับWorld First นี่เขาก็ World First เหมือนกันนะครับ Oppo Module Qualcomm Snapdragon 870 ชิปนะครับ870 ชิปก็มีอะไรอ่ะนะครับ Reno 6 Pro Reno 5G Reno 5X3 นะครับนี่นะครับแล้วก็ No Us Credit นะครับ A53 นี่แน่นอน A53 เนี่ยได้แน่นอนนะครับเพราะว่าผม test แล้วนะครับทีมงานอาจารย์บอมก็ test แล้วหนุมาน GSM นะครับ A33 A32 นะครับนี่ก็ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับในส่วนของ ที่เป็น CPU Qualcomm นะครับก็ vivo Module นะครับ QU5 อันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแล้วก็ Change นะครับหัวเว่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้โปรโมตตัว EMT มากสักเท่าไหร่จริงๆผมก็มีใช้อยู่นะครับแต่ว่า ไม่ค่อยจะเรียกว่าไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จกับการทำงานของโปรแกรมเขาอาจจะเป็นผมอาจจะใช้ไม่ค่อยถนัดหรือเปล่านะครับไปใช้ Unlock Tool ซะมากนะครับเพราะว่าหนุมาน GSM ของเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกนะครับแล้วก็ประเทศไทยอยู่นะครับพูดถึงก็มาพอดีอัปเดตในส่วนของUnlock Tool นะครับ 2022.06.11.0 นะครับก็อัปเดตในส่วนของ Oppo เช่นเดียวกันตามกันมาติดๆนะครับก็มี A53 A74 นะครับ F9 F19 F17 นะครับ A33 A32 A73 นะครับ Reno 6 ก็คล้ายๆเดียวกัน loader น่าจะเป็นทึกเดียวกันหมดนะครับก็อัปเดตมาตามกันมาติดๆนะครับในส่วนของ Qualcomm เรียกง่ายว่า Qualcomm เนี่ยมาเกือบทุกเจ้ามาเกือบทุกเจ้าแล้วก็มาถึงไฮไลท์อีกอันนึงของวันนี้นะครับก็คือ EFT Pro นะครับก็ในส่วนของ ที่เพิ่งออกมาเมื่อวันที่ 12 ออกก็หลายวันแล้วเหมือนกันนะ5วัน <laughs> ผมช้าไปหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับก็ออกมาตอนแรกออกมาเป็น 433 นะครับก็ยังตะขิกตะขุกตะขักอยู่นะครับจะทำได้เฉพาะ 6S คราวนี้ออก 434 มาอันนี้ test แล้วแน่นอนเมื่อวานเพิ่งสอนไปในกลุ่มหนุมาน GSM นะครับถึงขั้นตอนการทำงานรวมทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นก็ทำงานได้จริงบน Windows ไม่จำเป็นต้องมี Mac Bypass ไม่เสียเงินด้วยนะครับ 6 6S SE <coughs> โทษที 6S 6S Plus SE 7 7 Plus 8 8 Plus X นะครับ ก็สามารถบายพาสได้ในส่วนของเครื่องที่ ติด หน้า Passcode หรือขึ้นไม่ให้ใช้ iPhone นะครับ ก็ได้แน่นอนนะครับ อันนี้ confirm เลยนะครับ ก็ EFT ทำแล้วฟรีเลยนะครับ ตัวต่อมาที่อัปเดตอีกอันหนึ่งก็คือ Miracle Thunder นะครับ Miracle Thunder Edition ก็อัปเดต Vivo Fast Boot EDL Oppo New EDL Support นะครับ แล้วก็ Samsung FRP ในส่วนของดาว sharp 0ดาว sharp น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวผมขอดู ก็ถือว่า มาติดๆเหมือนกันนะครับ มาติดๆเหมือนกัน แล้วก็ตอนนี้ปรับรูปแบบนะครับ ปรับรูปแบบ Miracle ของตัวเองเนี่ย ให้เป็นรูปแบบในออนไลน์ สวัสดีครับ iPhone 13 มีอะไรใหม่บ้างไหม ยังเลยครับ สวัสดี ช่างไอซ์ตะวันนานะครับ ก็มาแล้ว ไอ้กลุ่ม Face ID ปิดไปแล้วหรือเปล่า ปิดรับสมาชิกใหม่แล้วใช่ไหม จะได้ไม่ต้องโปรโมท หรือว่าใครที่ยังสนใจในเรื่องของการทำ Face ID นะครับ Face ID นะครับ ก็ติดต่อได้เลยช่างไอซ์ตะวันนา คือเรื่องของ Face ID เนี่ยมันเป็นเรื่องที่พลาดไม่ได้ เพราะว่า 1 เครื่องเนี่ยมันก็จะมี Face ID อยู่แค่ 1 อันนะครับ ผูกติดกันกับเครื่องตัวนั้น ไม่ใช่ว่าเราไปเอา Face ID ของเครื่องตัวอื่นมา แล้วก็ มาใส่นะครับ มันก็สแกนหน้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่พลาดไม่ได้ ถ้าใครอยากจะฝึกหัดหรือเริ่มทำ Face ID นะครับ ใหม่ๆก็ติดต่อเอาไอซ์ตะวันนาได้นะครับ เขาพลาดมาแล้ว แล้วเขาเอาประสบการณ์ที่เขาพลาดเนี่ยมาบอกคุณ เพราะนั้นคุณจะได้ไม่พลาด แต่ส่วนเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์ก็ติดต่อทักหาพี่เดชได้ <laughs> อย่างนี้ถูกต้องไหมครับ โอเคนะครับ อย่างนี้ถูกต้อง อย่างนี้ถูกต้องนะครับ อ้าว นะครับ ก็ Miracle นะครับ Miracle เนี่ยเขาปรับตัวของเขาเองนะครับ จากแต่ก่อนที่ต้องเป็นกล่องคู่กับ dongle นะครับ แล้วก็ปรับมาเป็น dongle อย่างเดียว ตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นในรูปแบบของออนไลน์นะครับ 1 มัน 3 มัน 6 มัน และ 12 มัน ถามว่าตามมาติดๆไหม ก็ตามมาติดๆนะครับ ในส่วนของ Oppo A33 A32 นี่ อัปเดตมาพอๆกันเลย ใกล้ๆกันเลย สูสีกันเลย แล้วก็ในส่วนของ vivo นะครับ ที่เป็น Remove Demo ที่เป็น CPU Qualcomm EDL ก็ตามมาเช่นเดียวกันนะครับ ก็ตามมาเช่นเดียวกัน ถือว่าปรับกลยุทธ์ไปตามตลาดนะครับ แต่หลังๆเนี่ยก็อย่างที่บอกครับ ติด Unlock Tool <laughs> บอกพอเวลาเปิดปั๊บเปิดแต่ Unlock Tool อย่างเดียวเลย ก็เลยไม่ได้ขยับ Miracle เลยนะครับ ก็เลยไม่ได้หันไปลอง Miracle เลย เดี๋ยวสงสัยต้องบอกแอดมินหนุมานแล้วต้องลองขยับมาลองดูซิ ว่าถ้าเกิดว่ามีงานตัวไหนที่ลอง Unlock Tool แล้วไม่ผ่านเนี่ย เราลองขยับหาตัว dongle ตัวอื่นเอามาลองดูซิ เก็บปากกระแทกไว้ให้1ตัว อ๋อ <laughs> ตกใจหมดเลย นึกว่าปากกระแทก นึกว่าปากจะแตก <laughs> ได้เลยครับ เก็บไว้ให้ครับ เสียหายครับ เก็บไว้ให้ครับ เก็บไว้ให้ครับ ปากกา กระแทกกระจกของตัว G-Tools นะครับ G-Tools นะครับอ้าวโอเคนะครับ ต่อมานะครับก็เป็น TFM นะครับ อัปเดตในส่วนของTFM Tool Pro QC แน่นอนครับ ก็ออกอัปเดตมาในส่วนของตัวOppo ที่เป็น Qualcomm นะครับ Oppo ที่เป็น Qualcomm ก็ตามกันมาติดๆนั่นแหละครับ ตามกันมาติดๆผมบอกถึงบอกว่าสัปดาห์นี้นะครับ มากันเกือบทุกค่ายเลยทีเดียวอ้าวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ EMT นี่เห็นไหมครับ บี้กันมาติดๆเลย บี้กันมาติดๆเลย EMT Tool นะครับ ในส่วนของนี่ Oppo นะครับ ก็เห็นไหมครับ A73 A74 นะครับ ก็ออกมาเหมือนกันนะครับ ตามกันมาติดๆเช่นเดียวกัน นะครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ Z3X Z3X นะครับSamsung Pro ออกมาอัปเดตในส่วนของ Samsung ซึ่งตอนนี้กล่องที่เน้นทำ Samsung อย่างเดียว ผมบอกเลยว่าตอนนี้ก็เหลือแค่ Octopus กับ Z3X นี่แหละครับ 2 ค่ายนี้ที่อยู่กับผมมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ ทุกวันนี้กล่องที่ผมใช้ก็ยังเป็นกล่องเก่าอยู่นะครับ ตั้งแต่สมัยหนุ่มๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังเปิดใช้งานได้อยู่นะครับ ก็อัปเดตมาในส่วนอันนี้ก็จะเป็น Samsung Repair and Patch Curve นะครับ Patch Curve New Algorithm นะครับ ก็รุ่นก็ตามนี้นะครับอันนี้น่าสนใจเป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับ การ Patch Curve นี่นะครับ แล้วก็มี รุ่นใหม่นะครับ New Mode A035 นะครับ Live Flash Read Code Server นะครับ Read Code Server by Credit นะครับ อันนี้บางคนก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ Read Code Server Unlock อันนี้คือเป็นการ Unlock ให้ใส่ซิมได้ ไม่ใช่ Unlock รายเดือนนะครับ คนละอันกันนะครับ คนละอันกันนี่นะครับ Z3 ก็ยังพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ ในส่วนของ Samsung นะครับ ตัวต่อมานะครับ Haida นี่ Haida ไม่ได้หายไปไหนนะครับ Haida ยังอยู่กับเรา เฮ้ Haida นะครับ Haida ยังอยู่กับเรา วันนี้ก็อัปเดตตามเพื่อนๆมานะครับ เพื่อนๆกล่องอื่นๆมาก็คือในส่วนของ Oppo นะครับ ที่เป็น Qualcomm นะครับ A33 A32 A74 A73 A5 A95 Reno 4 Reno อะไรนะครับ ต้องดูโมเดลนะครับ บางคนบอกว่า เอ๊ะ Reno ตัวนี้หลุดแล้ว Reno ตัวอื่นอาจจะหลุดเหมือนกัน นี่นะครับ นะครับ อันนี้ต้องดูรุ่นนะครับ โปรแกรมค่ายไหนที่อัปเดตออกมา แล้วก็มีรุ่น แล้วก็มีวงเล็บที่เป็นโมเดลอย่างเงี้ย ผมถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเฉพาะเจาะจงไปเลยนะครับ บางคนไปบอกรุ่น บางทีรุ่นแล้วโมเดลมันไม่ตรงนะครับ ถ้าเป็นบอกโมเดลเนี่ย อันนี้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราจะปลดเราก็ดูโมเดลด้วยนะครับ อีกอันนึงที่อัปเดตมาในสัปดาห์นี้ก็คือ Sigma นะครับ Sigma ก็ออกอัปเดตมาเพราะว่า Sigma เนี่ยถือว่าเป็นของแพงเลยนะครับ เป็นค่ายแพงอีกค่ายหนึ่งนะครับ เป็นค่ายที่แพงอีกค่ายหนึ่งนะครับ ในส่วนของการทำหัวเว่ยนี่นะครับ ในส่วนของการทำหัวเว่ยซึ่งนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าของแพงหน้ากระแดง หน้าแดงไม่เท่าไหร่ ต้องอัปเดตเร็วนะครับ ต้องอัปเดตเร็ว วันนี้อัปเดตอะไรมา โอ้โห อัปเดตในส่วนของ Samsung FRP 100 Model AEFG JNMP ZSTX นะครับ 6 ซีรีส์นะครับ อันนี้แบบไหนอ่ะ ผมก็ลืมดูนะครับ Include 2020 Mode Android 7 ถึง 12 อ๋อ ออกดาวชาร์ป0ดาวชาร์ปหรือเปล่า น่าจะเป็นดาว sharp 2น่าจะเป็นดาว sharp 0ดาว sharp แต่เขาเรียบเรียงรุ่นมาให้แบบนี้เหมือนเขาจะ test แล้วหรือเปล่านะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าค่ายนี้ออกมาในราคาค่าตัวกล่องเนี่ยถือว่าแพงเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดออกมาอย่างนี้แล้วเขามา fix รุ่นแบบนี้ก็น่าจะทำได้หลายรุ่น สวัสดีครับ MJ Max นะครับ สวัสดีครับคุณน้องนะครับ สวัสดีครับผมอ้าวนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ NCK แหมใจหายวาบนะครับ dongle ยังเหลืออยู่ในมืออีกเป็น 10นะ <laughs> ยังอัปเดตมาอยู่นะครับ ในส่วนของ Qualcomm CPU นะครับ ในส่วนของ Qualcomm CPU ก็อัปเดตโมเดล Qualcomm Chip นะครับ ก็ CPU ตามนี้นะครับ ออกอัปเดตมา เดี๋ยวขอแวบไปดูในส่วนของ NCK Dongle นะครับ NCK Dongle หลายๆท่านก็ใช้อยู่ อ๋อ ไม่มีรุ่นมาให้อ่ะว่าตายแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้คล้ายๆเดียว คล้ายๆกันนะครับ ในส่วนของ Qualcomm CPU ที่เป็น Oppo นะครับ อีกอันนึง มาอัปเดตมาเมื่อตะกี้เมื่อวานนี้หมาดๆเลยนะครับ ก็ในส่วนของ Octopus Huawei นะครับ ซึ่งอัปเดตมาในส่วนของ Octopus ที่เป็น CPU Qualcomm Snapdragon Honor 5 Huawei Nova 9e SE นะครับ แล้วก็ P50 Pro นี่นะครับ P50 Pro Read Write Huawei ID Reset Huawei ID Reset FRP Read Write Backup นะครับ Device นี่นะครับ ออกอัปเดตมาตามSigma ออกต่อมานะครับ ก็ต้องให้เกียรตินะครับ ของแพงเขาอัปเดตไปก่อนสัก 2-3 อาทิตย์นะครับ ตัว Octopus Huawei ถึงค่อยตามมานะครับถ้าใครมีงานยังไม่มีงานหรือว่าไม่รีบผมคิดว่าติด Octopus Huawei ไว้ได้ เพราะว่าผมสังเกตดูเนี่ย การอัปเดตของเขาเนี่ยก็จะตามเกาะติดตัว Sigma มานั่นแหละครับ แต่ dongle เนี่ยอยู่ในระดับที่พอเอื้อมถึง 3,000 กว่าบาทนะครับ ในส่วนของ Huawei ก็ถือว่าโอเค ถ้าเกิดว่ายังไม่เจองานแบบที่ real มากๆ ในแบบงานใหม่ๆที่ real มากๆ ก็สามารถใช้ตัวนี้ไปพลางๆก่อนได้นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ GSM Forum นะครับ เราถัดไปเราไปดูที่ Mart View นะครับ Mart View ลองดูว่ามีอะไรที่มันอัปเดตนอกเหนือจาก GSM Forum ก็จะมีUFI มีไหมนะครับ ไม่มี Mishita ผมไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าคล้ายๆกับตัว Chimera Chimera ก็หายเงียบไปเลยนะครับ น่าเป็นห่วงนะครับ ต้องออกแล้วนะครับ Chimera นี่ต้องมาแล้วนะครับ ต้องมาแล้วนะครับ ต้องมาแล้วนะครับ ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว อ้าวนะครับ ก็สูสีกันนะครับกับ GSM Forum ไม่มีอะไรแปลกใหม่มากนักนะครับ เราก็ถัดมานะครับที่หน้าวอนะครับ ที่หน้าวอผมก็ช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นของเข้าใหม่นะครับ ในทั้งในส่วนของงานที่เป็นสาย OCA นะครับ ก็จะเป็นของกระจุกกระจิกน้อยๆนะครับ หลักร้อยหลักพันนะครับ มีหมดนะครับ นี่ปากกาที่เสียไอซ์บรรณาจองเอาไว้ เดี๋ยวจัดการให้นะฮะ เดี๋ยวเก็บไว้ให้นะครับ แล้วก็งานของ Apple Watch ก็ยังมีเข้ามาทำเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ช่วงหลังก็หลายๆท่านนะครับที่มี EFT อยู่เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยซื้อกับผมไปซื้อกับท่านอื่นไปซื้อกับหลายๆที่ไปบางทีเนี่ย EFT เนี่ยเขาหายไปนานอยู่พักหนึ่งพักใหญ่ท่านก็อาจจะไม่ได้ใช้มีช่วงนึงเขาหายไปนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยท่านอาจจะเห็นว่าตอนนี้อย่างที่ผมแจ้งอัปเดตไปในวันนี้ก็คืออัปเดต bypass ในส่วนของ bypass เครื่อง iPhone ตั้งแต่ 6s ถึง iPhone X ที่เครื่องที่เป็นในลักษณะของเครื่องที่ติด passcode หรือขึ้นไม่ให้ใช้ iPhone ท่านก็อาจจะหยิบ EFT Pro ของท่านเนี่ยอันเก่าขึ้นมาใช้แต่ ลืมว่าเฮ้ย อีเมลที่สมัครไปอะไร password ไปอะไรนะครับแต่แน่ๆแล้วที่จำได้แน่ๆคือมันเลยปีแล้วต้องต่ออายุนะครับโดยที่ไม่ต้องไปซื้อใหม่ 2,000 กว่าบาทท่านไม่ต้องซื้อใหม่ท่านก็ต่ออายุนะครับถ้าอยู่ในช่วงระหว่าง 1 2 3 3 ปีในช่วงระหว่าง 3 ปี EFT บอกมาถ้าเกิดว่า customer ของ you เนี่ยนะครับอยู่ในช่วงระหว่าง 3 ปีเนี่ยไม่ต้องซื้อใหม่ต่ออายุเข้ามาได้เลยเขายินดีมากที่จะ come back นะครับลูกค้า come back กลับมาใช้ของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยจำ user password ไม่ได้ไม่เป็นไรครับขอให้บอก serial number ของ dongle มาบอกพี่เดชมาพี่เดชสามารถเอา user แล้วก็ password ให้ได้กลับไปใช้งาน come back EFT <laughs> อีกครั้งหนึ่งได้ก็ สามารถ bypass iPhone 6s ถึง iPhone X ได้พี่เดชก็ต่ออายุราคา 990 นะครับมาอย่างแบบนี้มานานแล้วราคานี้มานานแล้วก็ถือว่า support แล้วก็ดูแลลูกค้ากันไปอ้าวนะครับท่านใดนะครับ ก็ สนใจก็สามารถ ได้เลยนะครับได้เลยได้เลยนะครับได้เลยนะครับเอานี้ว่าตอบมานะครับ ขอตอบ ไม่เห็นบางทีเฟซไม่ขึ้นนะครับโอเคนะครับก็นี่นะครับก็เข้ามาเรื่อยๆนี่นะครับก็ชุด OTOP ว่าผมก็อยากมองว่าอยากให้เพื่อนๆมองว่าอย่าไปมองว่าเฮ้ยตอนนี้โหเห็นกระแสคนทำจอขึ้นเต็มฟีดขึ้นเต็มเฟซเลยไม่ต้องไปมองแบบนั้นเราไม่ต้องไปแข่งกับใครหรือว่าเราไม่ต้องไปทำตามใครครับแต่ให้มองงานที่ร้านเราเราลองย้อนกลับไปดูงานที่ร้านเรานะครับว่าเฮ้ยร้านเราเนี่ยมันมีลูกค้ามาลอกกระจกมาลอกมาเปลี่ยนจอนะครับเรามีจอเก่าที่ มันลูกค้าไม่รับกลับอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเราอาจจะซื้อลูกค้าไว้บางทีเราไปขายเขาหรือว่าบางทีเราก็อาจจะปล่อยทิ้งไว้เฉยๆนะครับเราเอามาฝึกหัดนะครับแล้วเปลี่ยนกระจกเราได้จอแท้กลับมานะครับเราได้จอที่มีราคากลับมาวางหน้าร้านเผื่อมีลูกค้ารุ่นนี้ยังฮิตอยู่วางหน้าร้านเฮ้ยเดี๋ยวลูกค้าคนนั้นคนนี้เพิ่งซื้อเครื่องไปอาจจะกลับมาเปลี่ยนหน้าจอกับเราอย่างนี้ก็อันนี้เพิ่มทวีกำไรเลยนะครับจาก จอที่อยู่หน้าร้านแล้วเรามาซื้อกระจกเปลี่ยนประมาณ 60-70 บาทที่เสี่ยเจมบางรุ่น 40-50 ด้วยนะครับเสี่ยเจมเอาเข้ามาขายอยู่นะครับก็นะครับเป็นกระจกพร้อมกาวเราก็แค่ซื้อเครื่องมือไปลงทุนนะครับตีราคาทุนบวก หักทุนเก็บไว้ให้ภรรยา <laughs> จอละ200-300ผมว่า 40-50 จอคืนทุนแล้วนะครับรับรองเลยว่าเพราะว่าคืนทุนแน่นอนแล้วก็เราเปลี่ยนมูลค่าจากจอแล้วเราลงทุน 60-70 เนี่ยเวลาเราเปลี่ยนลูกค้าเนี่ย800 900 1,000 1,200นะครับเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนเราต้องมีค่า service เรามีการแกะเรามีการรับประกันถูกไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยมันสร้างกำไรได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแต่อย่างลูกค้าที่ได้ยิน Facebook ผมไม่ใช่ที่ผมโพสเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาไปบอกโอ้ยร้านค้าเปลี่ยนกระจกแค่นี้ทุกอย่างนะครับ มีต้นทุนของมันนะครับเครื่องตัวนี้ 20,000 กว่าบาทนะครับไม่ใช่ว่าร้านเนี่ยได้มาฟรีๆเพราะนั้นเนี่ยทุกอย่างมีต้นทุนของมันวิชาชีพนะครับอย่าดูถูกดูแคลนกัน <laughs> นี่นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมพูดในมุมมองของร้านค้าถ้าเกิดว่าร้านค้าเนี่ยสามารถนะครับ ทำงานได้นะครับแล้วก็สามารถขยับตรงนี้ได้ผมว่าก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่จะสามารถนะครับเพิ่มรายได้ให้กับร้านค้า นี่นะครับก็EFT อันนี้ก็เป็นตัวบวก FTP นะครับลูกค้าจัดไปแล้วนะครับบูมบ็อกอันนี้ก็น้องขายนะครับน้องขายก็นะครับอุดหนุนกันนะครับก็ทักหากันได้นะครับช่วยกันขายนะครับนี่นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์หลายๆอย่างเข้ามานี่งานหลักผมเลยนะครับงานหลักเนี่ยบางคนบอกว่าเอ๊ะพี่เด่นงานหลักขายกล่องแฟลชหรือเปล่าไม่ใช่ครับงานหลักล้างรถนะครับตามคำสั่งของภรรยา <laughs> อ้าวโอเคนะครับวันนี้ก็พอสมควรนะครับวันนี้สมควรพอหอมปากหอมคอกันนะครับ ครับก็พูดคุยกันสบายๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมสปอนเซอร์ของเรานะครับ JMAX นะครับ JMAX แบตเตอรี่เอ๊ะนะครับโอเคนะครับ JMAX แบตเตอรี่นะครับสปอนเซอร์ยังอยู่กับเรานะครับก็ทั้งแบตเตอรี่ที่มีมกหน้าจอนะครับอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นตูดชาร์จแพรตูดตูดชาร์จหูฟังลำโพงถาดซิมนะครับมีหมดนะครับกระจกงาน OCA เครื่องมือช่างนะครับเสี่ยเจมจัดมาให้หมดเรียกว่าครบชุดครบเซตนะครับโดยเฉพาะหน้าจอเนี่ยถือว่าจัดอยู่ในระดับเบอร์ต้นๆเลยที่เสือป่านะครับแล้วก็แบตเตอรี่มีมกสามารถวางขายหน้าร้านได้ทักหาเสี่ยเจมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น World Wide Web ให้นะครับท่านสามารถเข้าไปเช็คราคาหน้าจอราคาแบตเตอรี่คร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่าราคาหน้าจอเนี่ยมันเปลี่ยนไวเหลือเกินเสี่ยเจมบอกบางทีตอนเช้าของเข้าราคาหนึ่งช่วงบ่ายของเข้ามาอีกราคาหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนราคาที่ขึ้นหน้าเว็บลูกค้าก็พยายามบวกลบไว้ 100-200 บาทนะครับเวลาแจ้งราคาลูกค้าเราเป็นมือใหม่บางทีเราก็อาจจะบวกราคาลูกค้าไปแล้วก็แจ้งราคาลูกค้าไปนะครับก็ลูกค้าจะได้ไม่หลุดมืออันนี้ก็เป็นราคาแบบ guideline ให้ลูกค้าได้มองได้เห็นก่อนนะครับนะฮะอันนี้ก็เสี่ยเจมบอกว่าทำไว้ให้เดี๋ยวเรากำลังจะอัปเดตระบบให้มันเป็น real time มากขึ้นนะครับแต่มันก็อีกนะครับปัญหามันก็อีกครับลูกคู่แข่งก็อาจจะตัดราคาลงแต่ว่าเสี่ยเจมก็บอกว่าไม่เป็นไรเฮียเราก็ขายไปนะครับ บอกลูกค้าให้รู้ เพราะว่าลูกค้าก็จะได้ตีราคาจบงานได้มันกระชับขึ้น บางทีลูกค้าบางคนบอกเกินไป100 200เนี่ยมันมีผลบางคนสะบัดตูดเดินหนีเลย <laughs> ก็มีนะครับนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับ www.jmax.com นะครับกับ JMax Battery นะครับ ก็อย่าลืมอุดหนุนนะครับสินค้านะครับจาก JMax นะครับสปอนเซอร์อยู่รายการก็ยังอยู่เดี๋ยวผมขึ้นสปอตให้ช่วงท้าย สวัสดีครับพี่ฉัตรโมบายนะครับ เช่นเดียวกันนะครับกำลังรออยู่เหมือนกันเมื่อกี้เห็นยังไม่มีมาเลยอ่ะ เมื่อกี้ลองเช็คดูแล้วของเมื่อกี้มีของเข้ามาแต่ก็ ยังไม่มี EFT เข้ามาเลยนะครับต้องรอนิดนึงนะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันนะครับสำหรับ AdejGsm News นะครับ พบกันใหม่ครั้งหนึ่งในวันศุกร์หน้านะครับแล้วก็มีข่าวสารดีๆอย่างนี้มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังบางคนกำลังปิดร้านกำลังกลับบ้านขับรถก็เปิดฟังไปเพลินๆรำคาญหูเล่นนะครับ หรือบางคนเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็สามารถแชร์ได้นะครับ แชร์ได้แชร์ให้เพื่อนๆได้ไปดูได้เฮ้ยตอนนี้เขามีอัปเดตนี้เลยให้พี่เดชบอกเลยอย่างนี้นะครับ ก็ลองฟังกันดูนะครับ แชร์ให้เพื่อนๆฟังดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ งวดนี้ไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับ สิ้นเดือนมีอีกใหม่ทีหนึ่งนะครับ หาเลขเด็ดๆนะครับ อย่าไปปิดโอกาสโชคลาภของเรา <laughs> โอ้โหไปซื้อแล้วงวดนี้ไม่ถูกอย่าไปซื้อเยอะถ้าซื้อเยอะแล้วมันท้อเวลาไม่ถูก ซื้อน้อยๆซื้อติดไว้นะครับ ชุด2ชุดนะครับเผื่อบางทีแบบโชคลาภของเรามานะครับรางวัลใหญ่นะครับก็เป็นของเรานะครับ แต่ถ้าเราไม่ซื้อบางทีโชคลาภมาโชคลาภไม่รู้จะออกทางไหน <laughs> นะครับ เอาพอหอมปากหอมคอพอนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังรายการนะครับ ดูพบกันใหม่นะครับ สัปดาห์หน้านะครับสำหรับรายการ AdejGsm News นะครับ อัปเดตข่าวสารสำหรับช่างซ่อมโทรศัพท์มือถือ วันนี้ลากันไปก่อน ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ